สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี โซน้อยเพชรบันแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ่น้อยน้องหญิงครับ บรรยากาศยาม เที่ยงกว่าครับพี่น้องฮ้อน แบบชนิดที่ว่า เอ้ยแดด จนแสบครับ แดดจนแสบผิวครับ สร้างพักเที่ยงกินข้าวแล้วก็ พักผ่อนนะครับ เดี๋ยวลุกมาบ่ายเพิ่นมาลุยกันต่อนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่า มื้อเช้าอัปเดตแกะ แบบเสาแล้วนะครับ เพิ่นเฮ็ดอีหยังกันต่อนะครับได้ส่ำใดแล้ว ทีมงานนี่คือห้ามกระพริบตานะครับ นี่ ด้านหน้ากับด้านข้างก็คือว่า ก่อไว้กลางนะครับกลางคานเลยกลางเสากลางคานเลยนะครับแบ่งเฉลี่ยกัน ออกนะครับนี่ ด้านนอกก็สิเหลือส่ำนี้นะครับ นี่ โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบช่องนะครับช่องละสามชั้น ช่องละสามแถวนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ นี่ นี่ครับ หลังจากที่ก่อแล้วก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ก็จะเท แบบนี้นะครับ เป็นคาน ทับแนวนะครับด้านบน กำแพงนะครับ นี่ข้างในก็จะเหลือไว้ซ้ำนี้ครับข้างนอกก็จะเหลือไว้ซ้ำนี้คือว่า เฉลี่ยนะครับแบ่งครึ่ง ก็ไว้กลางคานนะครับ ก็แล้วก็ สิขึ้นแบบตัวนี้ต่อเลยนะครับขึ้นแบบคานตัวนี้ต่อเลย นี่ เพื่อที่จะเทนะครับเทคานทับแนวด้านบน เทแล้วก็ รอแห้งนะครับ แห้งแล้วก็จะแกะแบบออกนะครับแล้วก็จะปล่อยให้ ปูนมันเสร็จตัวนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เพิ่นจะไปขึ้น บ้านอีกหลังนึงนะครับ ก่อนที่จะกลับมาเพื่อที่จะมาฉาบนะครับพี่น้อง หลังจากที่ฉาบแล้วก็จะคือว่าง่ายคือว่าถ้าฉาบแล้วก็ ซ้ำแล้วนั่นล่ะ ฉาบแล้วก็ซ้ำแล้วนะครับ ก็สิเหลือแค่ ใส่ ไอ้ กำแพงใส่ลูกกรงนะครับสแตนเลส เป็นกำแพงสแตนเลสนะครับ ความสวยงามก็จะเหลื่อมมาบมาบว่าซั่นเถาะ นี่ครับ ฝั่งนั้นสี่ช่อง ฝั่งนี้อีกห้าช่องนะครับ เก้าช่องแล้ว เหลืออีกหนึ่งช่อง สอง สาม สี่ ห้า หก เหลืออีกหกช่องนะครับ รอบเช้าได้เก้า อีกหกช่องก็คือสิบ่ฮอดค่ำหรอกครับ เพราะว่าเหตุงานเป็นทีมนะครับ ทำงานเป็นทีม รวดเร็วทันใจ มาอัปเดตรอบเที่ยงให้ชมครับ ห้ามกระพริบตาจริงๆครับพี่น้อง เมื่อเช้ายังบ่จังใดอยู่ พักกินข้าวเที่ยงสิแล้วแล้วว่าซั่น นี่คือมื้อเช้าเพิ่นเอาคนมาหลายเติบเลยครับ เอามาเกือบสิบคนนี่ล่ะ เพื่อที่จะมาแกะแบบแล้วก็เตรียมอิฐเตรียมอันนี้ไว้นะครับ เตรียมอิฐนี่ย้ายอิฐไว้แต่ละช่องแต่ละช่องนะครับ มื้อเช้า หลังจากที่ลงโต๊ะแล้วนะครับ ก็จะเอาไว้คือไว้สมปูน ไว้ก่ออิฐ แล้วก็ไว้หิ้วปูนนะครับ ประมาณสี่ห้าคนนี่ล่ะเพิ่นเอาไว้บ่หลายครับพี่น้อง เอาคนไว้แค่สี่ห้าคนนะครับ ส่วนที่เหลือก็เอาไปใส่งานอื่นนะครับ ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ แรงงานที่มีอยู่ ทุกคนต้องมีหน้าที่นะครับ แล้วก็ทุกคนต้องได้งานนะครับ เป็นการทำงานที่เข้าใจกันดีนะครับ พี่น้อง อยู่กันแบบครอบครัวใหญ่นะครับ สำหรับทีมงานเจจำปีนี่คืออยู่แบบครอบครัวใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างเป็นสัดเป็นส่วนแล้วครับ แดดมาอีกแล้วพี่น้อง จังใดจังมายืนตากแดดป่ะนี้ ฮ้อนเด้นี่บ่แม่นบ่ฮ้อน หมวกก็บ่ได้ใส่เสื้อก็แขนสั้นเสื้อสีฟ้ากับสีม่วงมาเมื่อวานนี่ มี <laughs> พ่อ เอฟ ซี จากปางกูนะครับ เพิ่นเห็นใน ใน ในคลิปแล้วก็ในโพสต์เมื่อวาน เพิ่นเข้ามามื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิมาเอาเสื้ออยู่บ้านนะครับ เห็นโพสต์เมื่อวานมามื้อนี้เสื้อหมดครับ <laughs> ใส่ที่อยากได้เบิดครับพี่น้อง โพสต์มื้อวานก็เบิดมื้อวานนั่นแหละครับ โพสต์เอาเสื้อมาตอนเที่ยงเมื่อวานนี้นะครับ เสื้อเมิดประมาณหกโมงแลงนะครับ ใส่ เอ็กซ์ แอล แล้วก็ใส่ L เมิดประมาณสามทุ่มนะครับ ก็จะเหลือใส่ S ใส่ M เหลือเป็นบางส่วนนะครับ นิดหน่อย เหลือแต่ใส่ S นะครับพี่น้อง เสื้อมาร้อยกว่าโตนะครับ เมื่อวานรับออเดอร์ไปเกือบร้อยโตครับ นี่ครับ ก็มาฮอดนี่ก็ กบก็ออก ทางพุ่น ปลาก็ออกทางพุ่นละออกไปก็ออกทุ่งนานะครับ สิบ่ได้ข้ามทางมาให้รถเหยียบรถหยังดอก ถ้าบ่ออกทางทุ่งนาก็ขึ้นไปทางบ้านพุ่นละน้ำไหลลงหันก็สวนน้ำขึ้นไปพุ่นละ สำหรับกบกับปลานะครับ ยังเหลือนะครับปลาค่อใหญ่ก็เหลือนะครับบ่บ่ออกครับ เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงลูกเพิ่นนะ เพิ่นเลี้ยงลูกเพิ่นอยู่นี่เพิ่นเลยบ่ทันไปไสนะครับลูกบ่ทันใหญ่ ลูกถ้าลูกใหญ่แล้วบัดนี้ฝนตกมาน้ำหลากนี่เพิ่นก็สิไปอยู่ดอก แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ยังอยู่กินแมงนะ น้ำไหลไอ้ ยามคืน แมงตกลงก็เห็นเพิ่นมากินแมงอยู่นะปลาค่อใหญ่ส่ำแขนพี่ละพี่น้อง นี่ น้ำก็บกลงเรื่อยครับฝนบ่ตกใส่ แห้งลงเรื่อยแห้งลงเรื่อยนะครับเปิดโซลาร์เซลล์ใส่บ่ได้ อ่ะมาอัปเดตสถานการณ์รอบเที่ยงให้ชมนะครับเดี๋ยวบ่ายโมงสร้างเพิ่นก็ขึ้นมาลุยกันต่อครับ เดี๋ยวรอบค่ำ ก็จะอัปเดตให้เบิ่งอีกนะครับพี่น้อง สำหรับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับกำแพงบ้านนะครับด้านหน้า สองประตูนะครับ ประตูเข้าบ้านสองประตูนะครับพี่น้องอยู่ตรงบ้าน เรือนรับรอง ประตูหนึ่งนะครับแล้วก็บ้านหลังใหญ่อีกประตูหนึ่งนะครับสองประตูนะครับสำหรับบ้าน หอบฝัน บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานหลังบ้านเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้สักก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ